สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับ มื้อนี้ครับ เป็นคลิปพามาแวะกินข้าวเที่ยงนะครับพี่น้อง ข้าวเที่ยงจากที่เฮาไปเที่ยวมานะครับ ไปทำบุญนะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรามานะครับ ตอนนี้เฮาก็มาแถวเทียนทะเลนะครับ เทียนทะเลเป็นร้านอาหารนะครับ อาหารซีฟู้ดนะครับผม พี่น้องสิไปสิมานะครับ ก็แวะมากินลมชมวิวนะครับ ทะเลนะครับ เป็นทะเลน้ำกร่อยนะครับ นี่เฮาก็มาถึงร้านแล้วครับ ตอนนี้ก็พนักงานนะครับมาต้อนรับนะครับ เฮาสิไปชมบรรยากาศนำกันเลยครับ มาครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมก็เดินบนสะพานนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเหมือนสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กข้างบนนะครับ ข้างบนสะพานนะครับ ก็มีซุ้มนะครับ ซุ้มมีโต๊ะนะครับ รับรองนะครับ มาแบบที่เป็นครอบครัวนะครับ เป็นทีมงานนะครับ เป็นคณะนะครับ ก็สามารถรองรับบรรจุคนได้หลายนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ แต่ผมสิเลือกเป็นซุ้มนะครับ ตอนนี้พนักงานเพิ่นให้พาขึ้นมาเบิ่งข้างบนนะครับ ผมว่าบ่เอาแบบนี้ครับ บ่เห็นบรรยากาศครับ ผมสิไปซุ้มครับ ไปเบิ่งซุ้มนำกันพี่น้อง ซุ้มน่ะอยู่ฝั่งโน้นครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตอนนี้น้ำทะเลหนุนนะครับ ทะเลหนุน อันนี้ก็เป็นคลองนะ คลองที่น้ำทะเลก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 กว่าๆ ครับ บ่แม่นเที่ยงอะ เที่ยงคนสิหลายครับพี่น้อง นี่ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์ พนักงานก็ต้อนรับดีครับ ให้เบิ่งเมนูอาหารนำกัน อันนี้ก็เป็นซุ้มครับ เป็นซุ้มหย่อนขานะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งครับ โต๊ะนั่ง อันนี้ก็เหมาะสำหรับตอนหัวค่ำนะครับ นั่งครับ นั่งตามร่มตามเงานะครับ บรรยากาศดีครับ รองรับได้หลายครับ ที่เป็นแพเป็นซุ้มนะครับ น่าจะรองรับได้6ท่านถึง8ท่านนะครับ ที่เป็นโต๊ะครับ นี่ก็มีสองฝั่งนะครับ นี่ก็มีห้องเป็นห้องปรับอากาศรองรับนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับ วิวดีครับผมพี่น้อง ซุ้มกับท่านในเต็มครับ มีซุ้มว่างๆ ผมไปเลือก ซุ้มสุดท้ายครับพี่น้อง เห็นว่างๆอยู่ครับ ไปนั่งซุ้มสุดท้ายครับ จังสี บรรยากาศดีครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเราได้ซุ้มแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ต่อไปสั่งอาหารนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ลมวีวีเลยครับพี่น้อง ยังด้านในนอนยังตื่นอยู่ครับจึงสิไปต่อ แต่น้ำเพิ่นเขียวเนาะ แต่บ่มีกลิ่น มันเป็นน้ำพองนะครับ เพิ่นว่าน้ำทะเลหนุนเข้ามานะครับ สะอาดสะอ้านดีครับ โอ้ มีเป็ดให้ขี่พร้อมครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ นี่นะครับ บรรยากาศ แถวเทียนทะเลครับ มีซุ้มไผซุ้มมันเป็นส่วนตัวครับ มีพัดลมนะครับ มีกิ่ง มีพวก อย่างนะครับนะ มีรางปลั๊กนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะครับ เมนูอาหารก็ถือว่า บ่นี่ปานใดครับ ก็ถือว่าแพงอยู่ครับ ก็มีพวกน้ำปั่นนะครับ เมนู มีหลายอย่างหลายแนวครับ มื้อนี้ผมก็สิ สั่งอยู่จัก 4-5 รายการครับ ก็สิมีปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ข้าวสวยนะครับ ชุดหอยแครงนะครับ ต้มยำนะครับต้มยำยำกุ้งน้ำข้นนะครับ นี่ก็เป็นหอยแครงลวกแบบ จุๆครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้เข้ากันพี่น้อง ข้าวสวยนะครับ มากับแฟน2คนครับ อันนี้ก็เป็น ปลากระพงนะครับ ทอดน้ำปลานะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นเมนู ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหอยแครงครับหอยแครงบ่เป็นหอยข้างนะครับพี่น้องมีหอยข้างพร้อมนี้ อันนี้ก็เป็น ต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำกุ้งแม่น้ำนะครับอันนี้เป็นพาเครื่องมากอันนี้ก็เป็น ปลากระพงนะครับ ทอดน้ำปลานะครับ แล้วก็มีน้ำปั่นนะครับพี่น้อง ว่าสั่งหลายครับเมนูหิวครับพี่น้อง เดินทางไกลมากครับ แซ่บๆ พี่น้องมากินนำกันครับพี่น้อง นี่นะครับ เมนูกินสองคนครับ ว่ากินห้าคนครับพี่น้อง เดี๋ยวกินอิ่มแล้วพาชมบรรยากาศครับผม หลังจากเฮากินข้าวอิ่มนะครับ เฮาก็สิเดินชมบรรยากาศนะครับ ถ่ายรูปนะครับพี่น้อง ถ่ายรูปเก็บบันทึกบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 4 โมงแลงแล้วครับ แดดอ่อนนะครับ แดดอ่อนลมตกนะครับ พี่น้องก็ทยอยมาเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศดีครับ ตอนเย็นๆ นั่งสบายสบาย บรรยากาศร่มรื่น ลมแฮงครับ ลมพัดตึมๆ เลยครับ ลมทะเล บรรยากาศดีครับ เลือกซุ้มเลือกหยัง ทานข้าวทานอาหาร เมื่อกี้นะครับ เมนูก็เบิดไป 1,000 กว่าบาทครับพี่น้อง สองคนเบิด 1,000 กว่าบาท นานๆ นะครับ มากินเทื่อหนึ่ง บ่แม่นนานๆ ล่ะ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกเลยครับ พามากินครับ เมียว่ามาเลี้ยงแหน่ เงินเดือนออกปะนะครับ ก็เลยได้มาเลี้ยงเพิ่น เดี๋ยวต่อไปเพิ่นเลี้ยงครับพี่น้อง สำหรับบรรยากาศก็ดีครับ พี่น้องคันที่กินอาหารทะเลนะครับ พวกเป็นอาหารทะเลก็เชิญนะครับ แนะนำนะครับ มาแถวเทียนทะเลนะครับ ร้านอาหารมีหลายครับ เลือกได้เลยครับ คล้ายๆ กันหมดนะครับพี่น้อง มีหลาย บ่รู้สิเข้าร้านใด ผมก็เลยแวะไปเข้าร้านนี้ แล้วมีโต๊ะแบบว่ามาแบบหมู่คณะนะครับ กับบรรยากาศดีครับ พี่น้องเขาก็ทยอยมาหลายครับ เต็มเลยครับ เต็มเลย เมื่อกี้นี่เต็มทุกซุ้มเลยครับ ตอนผมพากันกินอยู่เมื่อกี้ หลังจากเรากินอิ่มนะครับ กินบ่เบิดแล้วพี่น้อง ได้ห่อพร้อม หลายแฮง บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวมีหม่องถ่ายรูปหลายครับ เนี่ย มีฮอดกุ้ง พนักงานก็ดีครับ หม่องจอดรถจอดลาเพิ่นก็ใส่พวกผ้านะครับ คลุมกระจกรถนะครับ จอดตากแดดนะครับ พนักงานก็โอเคครับ ต้อนรับดีครับ อาหารก็แซ่บครับพี่น้อง แนะนำมาได้ครับ ร้านนี้ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปต่อไปสิไปไสพี่น้องก็ติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ ที่บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้พามากินข้าวเที่ยงนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ